เกือบเสีย เอา เอ๊ะเหยียบขี้ม้าเอีย ไปทุกคนเนาะไปดูเลยทุกคนเฮ้ย จอดนั่งเรียนปะวะว่าใช่แน่ๆเลยนั่งเรียนแน่ๆเลย ถามไปถามแม่งเลยจอดได้ครับ จอดได้ครับ
ตึมโปตึมปุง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 
ฮัลโหล คุย <laughs> อะไรยังวิ่งหนีไปเลยนี่ ต้นมันจำผมไว้ทุกคนยัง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  โอเคผมสวัสดีคนเลยนะครับผมอยู่ผม MARKERz ทุกคนนะผมก็วันนี้ก็เป็นวันสายของ MARKERz ทุกคนนะตอนนี้ก็ แปดโมงกว่าแล้วนี่ก็ครับวันนี้ถุงหาถุงเกิดไม่เจอก็ใส่ตีนปากให้ทุกคน อืม ราชากุ้ยเฮีย <laughs> เอ้า เกิดข้างหนึ่งกูอยู่ไหนวะ เอาบัตรนี่ นี่มันก็มีข้างเดียวเป็นทุกคนนะบ้วงโควิดกัดผมแล้วทุกคนอะไรพี่โบย ชิบหายแล้วโควิดเล่นกูละ เสร็จละเกิดกู ห่วย เวท เกิดกูอยู่ไหน ฮะเกิดอยู่ไหน เอาเกิดกูเสียไปใส่ระบาดนี่เอา โควิด ตื่นหกโมงนี่กูหาเกือบสองชั่วโมงกว่าที่พอเว้ย เอาไม่ใช่เสียเทว่าเกือบ ห่วย ต้นหมาผมก็จังไรแม่งเหรอวะ ข้าแต่เกือบกูเง่าไปโรงเรียนไม่ค่อยขาบเทียนนั่นโอ้เสื้อกู มาสีเมียงเอ้ยเปลี่ยนเบิร์ด มียังบานี่ เกือบเสีย เอา เอ๊ะเหยียบขี้ม้าเอีย เดี๋ยวล้างตีนของโคตรแม่งเหยียบขี้หมาโอ้ อะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวทุกคนผมเช็ดรถก่อน ถ้าไม่มีเกิบใส่จริงจะเอาเกิบธรรมดาไปโรงเรียนทุกคน เมียงเอ้ยเกือบกูนี่ผมตื่นเช้านะข้าแต่นางเล่นอยู่ โอ้ตายเกิด MARKERz ยูทูบเบอร์แสนซับ ถือหมาคาบเกือบโอ้ย อึบอึบอึบ คิดว่าเหลี่ยมละ เหลี่ยมเหมือนหัวจะลั่นนี่แหละ โอ้ทุกคนดูเกือบกูดิอันนี้กูว่าขาดเบิ่ง <laughs> โอ้ยกูมีกับใส่กันเลยวะเอา เออไปยังสิเฮา โอ้นี่ก็ขี่ม้าโอ้ย มีแต่ขี่ม้า หมาสีเมียงต้มกินเมียงเบิด นี่ว่าผมล้างขี้ม้าของโคตรแม่งเหยียบขี้หมาตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนเจริญเจริญเด้อวะ เขารดน้ำต้นไม้ก่อนละกันนะ อันเนี้ย โอ้ยขี้หมาอะไรหลายคนวันนี้ก็เหยียบขี้หมาตอนเช้าอยู่โคตรแม่งเบะไปดึงเว้ย อี ใครที่ดูคลิปนี้ตอนกลางคืนหรือว่าตอนกำลังกินข้าวนี่ก็ <laughs> เจริญเจริญครับผม มาทุกคน ฮึบ นี่โคตรโก้โคตรเท่ เดี๋ยวนี้จะขอยิงยาไปเลยละกันนะ เอาไปทางไหนดีทุกคนไปทาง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 เล็กละกัน พอดีไม่มีเกิดต้นการแต่งตัวมันอีกครับทุกคนครับเห็นปะดูเกิดยูทูบเบอร์ดิไอ้เหี้ยเกิดขาด ก็เดี๋ยววันนี้จะเข้าโรงเรียนทุกคนผมไม่รู้จะได้เข้าเปล่าแต่ก็จะเข้าโรงเรียนให้ดูทุกคนผมอ่ะเดี๋ยวจะดูว่าจะโดนจับหรือเปล่าวันนี้นะเออเดี๋ยวเรามาลุ้นกันทุกคน โอ้โห ผมชอบนะเวลาแบบขับรถแล้วใช้ GoPro ถ่ายตอนที่มีแสงเยอะอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งวิวโคตรสวยโคตรงามโคตรเท่โคตรสวยโคตรเฟี้ยวแล้วเอาเลยว่ะไอ้เหี้ย แต่แม่งมันร้อนอ่ะ หำผมดำหมดแล้ว <laughs> แม่มึงอ่ะ นี่ทุกคนตรงนี้แหละเป็นโรงเรียนกับผมทุกคนเนี่ยตรงนี้เห็นรั้วเลยปะนี่โรงเรียนกับผมทุกคนตรงเนี้ยเออผมเคยเรียนตรงนี้ทุกคนนะตอนตอนประถมนะเออ ผมเป็นประธานนะทุกคนโรงเรียนเนี่ยโอ้โห ประธานหัวขวยนะ โอ้ ตรงนี้นะผมก็มามุมเดิมนะผมว่าแม่งอุ๊ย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 รถดับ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  ไอ้เหี้ยรถดับ โอ้โห ไอ้เหี้ยเออเกือบอายสาวแล้วดีนะมีสาวขับตามมาก็ถ้ามากันเกือบก็อายสาวมาแล้วนะ ไม่รู้ที่จริงผมก็ต้องมาเร็วนี้นะผมเพราะผมวันนี้ผมตื่นมาตีห้าครึ่งแล้วผมก็มาเช็คคลิปด้วยนะผมเช็คคลิปตัดคลิปอีกก็ผมอาบน้ำประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะแล้วก็ผมก็มีคุมเพจด้วยไงเพจโป๊อะหนังโป๊อะ แม่มึงอะ พอเราตื่นมาผมก็ทำงานผมเลยคือตื่นมาปุ๊บผมก็ลุกไป เอ่อเข้าห้องน้ำเลยผมไปขี้แล้วไม่ชักบอกครับทุกคนครับอ่าพอเสร็จแล้วก็มานั่งอยู่หน้าคอมเปิดคอมแล้วผมฟังเพลงบิ้วอารมณ์สักวันหกสิบเจ็ดสิบเพลงก่อนนะผมก่อนทำงานโอเคพอดีทุกคนนะผมนะเสร็จแล้วก็ผมก็เข้าไปที่เอ่อโปรแกรมตัดต่อคลิปผมผมชนี่ไปกันทุกคนเข้าใจปะเออแล้วก็เดี๋ยวดูคลิปว่าเออคลิปอันนี้เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเงี้ยแล้วก็ตัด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 ไว้ตัดไว้สักแบบนิดนิดหน่อยเออพอตัดแล้วก็พักไว้อ่าแล้วก็เดี๋ยวไปไปคุมอ่าพวกเวลาคนซื้อเสื้อผมก็ไปตอบแชทนะใช่ปะเสร็จปั๊บผมก็ฟังเพลงอีกอ่าแล้วก็เล่นกีตาร์แล้วก็แบบอยู่เล่นเล่นฟังเพลงเล่นกีตาร์เล่นกีตาร์เจ็ดโมงครึ่งผมก็ไปอาบน้ำแล้วก็นั่งเล่นอีกนะแล้วก็เดี๋ยวแล้วก็เล่นเล่นกับหมาใช่ปะแล้วก็ แปดโมง จะครึ่งแล้วทุกคน ไปดูว่ามันจะเป็นไงทุกคนนะ อุ้ยเติมน้ำมันไหมนะ อืม เอาไงดีทุกคนอ๋อ ค่อยเติมละกัน ค่อยเติมน้ำมันละกันนะ โอ้ยปั๊มอยู่หน้านี้เอาไงด้วยครับเอาไงดีวะ ไม่เติมมาละกันนะอืม ไม่เติมดีกว่า ค่อยเติมแล้วกันผมตอนกลับค่อยเติมตอนกลับแล้วกันไม่รู้ไม่ถึงอยู่แหละคิดว่าไม่ถึงก็จุงดิเออโอ้โห คิดอะไรมากมาย อ่า แม่มึงอะ โอ้ยเหี้ยเกือบล้มเกือบล้ม โอ้โหโอ้โหมาแรงมาแล้ว ว้าย ลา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  ผมเรียนคาบแรกแปดโมง ยี่สิบป่ะวะเออวะใช่วะ แปดโมงยี่สิบเฮ้ยหรือเปล่าวะ ไม่รู้ทุกคนจำไม่ได้ ไปครั้งแรกก็สายซะแล้ว เด็กนรก ก็ถามว่าเออทำไมผมถึงอยากเรียนต่อก็ผมอยากเล่นดนตรีครับทุกคนนะเอาจริงๆนะจากใจเลยอยากอยากเล่นดนตรีแล้วถามว่าเอออยากเล่นดนตรีไหมไม่เรียนเรียนดนตรีเลยหรือโรงเรียนแบบโรงเรียนที่เขาสอนดนตรีเฉพาะเลยผมคิดว่าผมอยากอยู่กับเพื่อนเพื่อนในห้องอ่าแล้วก็เพื่อนวงตีผมสนิทเพื่อนวงตีมากๆคนก็จะเป็นน้องผมนู่นนะน้องผมแล้วก็มีเพื่อนผม แล้วก็รุ่นพี่แต่ว่ารุ่นพี่ผมจบไปแล้ว แล้วก็แบบมันสนุกนะเวลาเราไปโรงเรียนแล้วไปเล่นดนตรีแล้วมีคนมาเล่นกับเราเงี้ยเออผมชอบนะ แล้วก็เดี๋ยวผมคิดว่าถ้ามีแบบมีโอกาสได้ผมไปได้ไปออกงานกับกับวงตีแต่ผมเรียนเลยผมจะถ่ายคลิปด้วยคนเออถ่ายคลิปไปออกงานเลย เอาวะเออโคตรเท่อะ
ชอบหี
เออแล้วก็อย่างนึงนะผมนะคอมเมนต์เนี่ยผมไม่ได้ปิดทุกคนไอ้เหี้ยโคตรแม่งกูอธิบายเป็นล้านๆรอบก็ไม่เชื่อกูซักรอบแบบมันมันมันไม่เชื่อเชื่อมันเชื่อว่ามันดูไม่จบยังไงเออไอ้เหี้ยคือผมบอกว่า YouTube ปิดผมทุกคนผม YouTube มันปิด YouTube เนี่ยมันปิดของผมนี่แหละไอ้เหี้ยก็เลยแบบไม่รู้มันกันปิดเพราะอะไรเหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเออแล้วแบบผมใจจะอยากเปิดคอมเมนต์ทุกคนแต่ว่ามันเปิดไม่ได้เพราะ YouTube มันปิด ห้าทางปอบทางสีทางใส่ทางต่ำเมืองเปิดแม่งเลย อี วาย โอ้โห เดี๋ยวจะขับเข้าโรงเรียนทุกคนนะผมไม่รู้ไม่รู้จะโดนด่าวะนะเดี๋ยวจะลองดูกันทุกคน ดูกันในคลิปนี้เลยทุกคนนะผมว่าผมจะโดนด่าหรือจะโดนอะไรหรือไม่ทุกคนนะผมนะ ไปดูกันครับทุกคนครับ มามามา ตื่นเต้นที่ผายผมไม่ได้เจอ feel นี้นานที่ผายคนนะผมประมาณหกเจ็ดเดือนอะปิดเทอมไปอะกี่เดือนวะนานนะทุกคน feel ที่แบบแบบไปโรงเรียนเลยแล้วแบบ <laughs> จะโดนยามบอกให้จอดหรือว่ายามไล่หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ วันนี้ดูทุกคนวันนี้มาดูกันเลย มาแล้วยาฮู ทุกคนเลยอ่ะผมบอกว่าพี่มาร์คครับพี่อยู่เลขคู่เลขคี่ครับผมอยู่กลุ่มที่หนึ่งนะกลุ่มที่หนึ่งก็คือน่าจะเป็นเลขคี่ ใช่เพราะผมขี้แตก <laughs> ไปทุกคนเนาะไปดูเลยทุกคนเฮ้ย จอดนั่งเรียนปะวะว่าใช่แน่ๆเลยนั่งเรียนแน่ๆเลย ถามไปถามแม่งเลยจอดได้ครับ จอดได้ครับ โอเคครับผม ว้ายเมนูรับพีพีปะล่ะ ว้าวผู้สาวโอ้ผู้สาวเต็มเลยวะทุกคนปาทูอะโอ้โห อาหารตาดีตัวนี้ โอ้บัง ผู้ใดวะมันก็ยืนมากเถอะวะ โอ้ย <laughs> ปาทู ปัง สู้ขี่กาว่าเขาเลี้ยนตัวนี้ ฮ่า อย่าง <laughs> ดีไรแม่งตี สู้เขาเลี้ยนเฮ้ย ไม่ให้ดอก มิแต่มา ว่าบ่ยืมบ่มีให้หรอก
ขอบ
<laughs> นี่ครับไอ้เหี้ยผมมา
ขอบคุณที่รักกัน
ผมมาก่อนใครเลยนะเนี่ยเห็นไหม
ขอบคุณที่รับฟัง
ไปเรียนไหน
ไม่ทิ้งกันไปไหน And really thanks so much Love you everybody จากใจ MARKERz ที่มีให้ทุกคน